ถ้าจะพูดจริงๆครั้งหนึ่งแตงโมเคยมาเป็นพิธีกรอยู่กับพวกเราเนี่ยแหละฮะ
ครับ
ในรายการคอหนังข้างถนน
ครับ
ซึ่งก็เป็นผู้บริษัทพวกเราเนี่ยแหละเป็นผู้ผลิต แตงโมได้มาร่วมเล่นละครกับทาง GMM25 กับเชน หลายเรื่อง
ครับ
หลายๆเรื่องแม้กระทั่งแฉเองแตงโมก็ถือว่ามาบ่อย มาบ่อยจนฉันถามว่ามึงจะมาทำไมนะ คำสุดท้ายที่ไอ้โมพูดมาทำคืออีแม่ มึงอย่ารำคาญกูมึงอย่าทิ้งกูนะ อย่างน้อยกูมารายการกูก็ได้เงิน
อืม
ไม่คิดฮะว่าวันนั้นที่สักวันที่เท่าไหร่10 กว่า
21 มกรา
21 มกรา เป็นครั้งสุดท้าย ก็มานั่งคิดว่าอีโมไม่เคยซื้ออะไรมาให้เรานี่หว่า ปกติบอกแม่หนูซื้อกล่องให้2 กล่องนะกล่องหนึ่งให้พี่เอสุภาชัย
ครับ
แล้วก็กล่องหนึ่งมาให้แม่แล้วก็เขียนว่าซื้ออะไรมาให้ของกินมาให้อะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆสัปดาห์นี้ก็จะเป็นคิวโมที่เป็นแขกรับเชิญใช่ไหมจะมีคิวหนึ่งจะต้องมากับแอนนา
คือมันจะต้องมาพร้อมแอนนา ก็จะมาเล่า
ในสัปดาห์นี้ด้วย
ตอนนั้นที่มาเล่ากับปิงปองสนุกมาก
ใช่ตลกมาก
ตลกที่เรานั่งหัวเราะกันจำได้ไหม
ครับ
ใช่จำได้ครับ
หัวเราะกันแบบอุ้ยแบบไม่มีอะไรเลย
อืม
มรสุมชีวิตมันเยอะฮะ วันนี้ อะไรกับเพื่อนร่วมงานอะไรกับน้องสาวอะไรกับลูกสาวอะไรกับเพื่อนสาว อะไรกับน้องสาว ไม่มีแขกรับเชิญฮะ ไอโมนั่นแหละ แกทั้งหมดที่เคยมาออกรายการฉัน แกมาเป็นแขกรับเชิญของตัวแกเองขอย้อนทั้งหมดของแตงโมฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตแกแกเจออะไรมาบ้าง 2-3 ปีเนี่ย
ช่วง 2-3 ปีนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณพ่อเนี่ยไม่สบาย
ครับ
คือชีวิตเราก็อยู่แต่กับคุณพ่อ แล้วก็เห็นภาพคุณพ่อแบบพี่ด้านึกออกปะคุณพ่อจะเป็นแบบเก่าๆหน่อยนักเลงนักเลงเท่ๆแต่งตัวแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่เคยคิดเลยค่ะว่า วันหนึ่งจะ ไม่มีคุณพ่ออยู่ในโลก เพราะว่าเราก็มีกันอยู่แค่2 คน พอคุณพ่อไม่สบายเนี่ยเราก็ โมใจไม่ดีหรอกด้วยความที่เราแบบ ใจไม่ดีเป็นทุนเดิมอ่อนแอเป็นทุนเดิมนะคะแล้วพอมาเจอเรื่องคุณพ่อเนี่ยมันยิ่งอ่อนแอหนักเข้าไปใหญ่ มันอ่อนแอจนถึงขั้นที่ว่าแบบโม ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากนอนติดเตียง นอนติดเตียงน้ำไม่อาบเป็น10 วัน
มีคนบอกฉัน
ใช่นอนติดเตียงเลยอะค่ะคือทำอะไรไม่ได้พูดก็ร้องไห้เอะอะอะไรก็คิดสั้นเอะอะอะไรก็คิดสั้นค่ะ
คือตอนนั้นมีคนพูดว่าโมมันคิดแต่จะฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะ
จะพูดอย่างนี้ฉันบอก มึงจะฆ่าอีกแล้วเหรออีโมฉันก็คิดอย่างนี้นึกออกป่ะ
คือตอนเด็กอะค่ะ
ฉันก็โทรไปมึงจะฆ่าอีกแล้วเหรอโมฉันบอกมึงหยุดฆ่า
คือตอนเด็กอะโมไม่เคยคิดว่าชีวิตเนี้ยจะไม่มีพ่อได้ยังไงเป็นความคิดแบบเด็กๆอะค่ะ แล้วก็ พอเราโตมาแล้วก็มีความคิดอีกว่า ยังไงฉันก็น่าจะป่วยตายก่อนพ่อแหละวะ ไม่เคยคิดว่าคุณพ่อจะหายไปจากโลกใบนี้อะค่ะแต่พอคิดไปคิดมา โมมีความรู้สึกว่ากับสถานการณ์ตอนนี้ ในช่วงที่คุณพ่อไปเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ1 ปีพอดี โมว่าโมโชคดีที่คุณพ่อไปตอนนั้นเพราะว่าเรายังได้ล่ำลา
จนในที่สุดกว่ามันจะผ่านวิกฤตชีวิตกว่าจะยอมมาออกทีวีคืออย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่า พวกเราจะมีเงินเก็บกันเนาะ
อืม
สักพักหนึ่ง <laughs> มันก็ค่อยๆหมดลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แม้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ต่อไม่ต้องซึมเศร้านะดาราถ่ายละคร
ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องซึมเศร้าตอนนี้เงินมันก็ไม่มีเข้ามาอยู่แล้ว
ไม่มีเข้ามาอยู่แล้วอืม
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกว่าเงินที่ตัวเองเก็บมาตลอดชีวิตการเป็นดารามันใกล้หมด
ค่ะใช่แล้วก็เก็บเงินใช้เงินเก่าใช้เงินที่แอบเขาเรียกว่าแอบไปฝากไว้แบบที่ถอนไม่ได้อะค่ะ
อืม
ก็ต้องเอาออกมาใช้เงินลูกก็เอาออกมาใช้ ก็ ไม่แน่นอนเลยว่ามันจะต้องมี ความเครียดทับเข้าไปอีกเพราะว่าคนที่มีปัญหาทางด้านการเงิน
อืม
มันเป็นอะไรที่เครียดมากเลยนะคะ มันแย่ค่ะบวกกับหลายๆเรื่องนับดีๆก็คือครอบครัวความรักการเงิน
อืม
3เรื่องณเวลาเดียวกัน
โดนหมดเลยครบทุกอย่างเลย
โมก็ไม่รู้ว่าโมพก ผ่านมาได้ยังไง
อืม
ใช่
ค่อยๆเริ่มทยอยขายของที่ตัวเองมีอยู่
วันนั้น จริงๆมันไม่ได้ค่อยๆเริ่มอะค่ะคือ หลายๆคนก็บอกโมแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคุณเบิร์ตเองก็บอกว่าของเนี่ยมันเอามันโละแล้วมันเยอะมากแล้วนะทำไมไม่เอาไปขายทำไมไม่ทำอะไรกับมันสักอย่างแต่ด้วยความที่เราติดเตียงอะค่ะพูดให้ตายยังไงเราก็ไม่ลุกอะค่ะจริงๆนะคะคนไม่เป็นมันจะไม่รู้อะค่ะว่า
มันไม่มีกระจิตใจจะทำอะไรนะ อืม
เธอจะให้ฉันไปกินข้าวเธอจะให้ฉันไปออกกำลังกายเฮ้ยลุกมาสิมันไม่ลุกค่ะจิตใจมันไม่มีค่ะ
อืม
ไม่ได้ก็คือพอไปขายเสื้อผ้าตอนนั้นก็คือมันผ่านมาละ ผ่านมาเกือบจะปีก็สภาพจิตใจดีขึ้นเยอะมากๆแล้วแล้วก็ มันมีจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วกับชีวิตที่มันย่ำแย่ขนาดนี้มันจะมีจุดของตัวเองทุกคนนะคะ
อืม
ใช่ ก็เลยออกมาขายเสื้อผ้าที่มันกองเต็มบ้านไปหมดเลย ใช่
ก็เริ่มจุดตรงนั้นแหละปรากฏว่าคนเห็นภาพที่แตงโมไปเอาเสื้อผ้าของตัวเองที่ตอนเราเป็นดาราเสื้อผ้ามันก็จะเยอะ
ค่ะ
มาขัดอ้าว
ดราม่าอีก
ทุกคนก็ต้องตกอับแล้วเหรอว่ามึงเป็นดาราแล้วมาขายของ
อืม
ไม่อยากให้ใช้คำนี้เลยจริงๆนะเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนเปลี่ยนอาชีพมาเป็นค้าขายกันหมดแล้วอะค่ะ
ถูก
อืม
ทุกคนเป็นพ่อค้านี่ฉันเองเป็นพิธีกรยังต้องเดี๋ยวสักพักก็ต้องขายของแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
มีอะไรทำได้ก็ต้องทำอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วมันก็เป็นคำหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางบูลลี่อะนะคะแต่ด้วยความที่เป็นโมอะโมก็เข้าใจแหละด้วยความที่โมโดนด่ามาเยอะนะ
นะ
โมก็เข้าใจแหละว่าโอเคเขาก็ต้องตีหัวเข้าบ้านอ่ะก็ต้องโปรยข่าวไปแบบนี้ไม่งั้น ใครจะมาดูข่าวของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่โมติดใจอย่างหนึ่งคือเขาเบลอภาพหน้าโม
อืม อืม
โมไม่ได้เป็นอาชญากร
อืม
โมไม่โอเคตรงที่ถ้าวันหนึ่งลูกโมโตมาแล้วเห็นว่าแม่ว่ามีโดนเบลอหน้า
อืม
โมทำอะไรผิดถึงขนาดนั้นหรอคะ
นั่นแหละสิขายของมันผิดตรงไหนเราก็ทำอาชีพสุจริตอะเนอะ
ค่ะ มันเสียกำลังใจอะค่ะแล้วมันกลายเป็นว่าคนอื่นๆที่เป็นแม่ค้าเขาก็เสียกำลังใจไปด้วย
อืม
จริงๆ วันที่แกลุกขึ้นมาได้อะไรที่ทำให้แกลุกขึ้นมาได้
รู้สึกว่า คุณพ่อก็เสียไปแล้วถ้าเราจะมาเสียเวลาแล้วทำให้ตัวเองแบบ ย่ำแย่ช่วงนั้นโมย่ำแย่แบบโอ้ยย่ำแย่จริงๆอะค่ะผอมเป็นไม้เสียบผีสิวเต็มหน้าผมร่วงเป็นกำๆร่วงเป็นกำเลยนะคะแล้วโมมีความรู้สึกว่าถ้าจะปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างเงี้ย โง่
อืม
โง่ไม่รักตัวเอง ต้องรักตัวเองแล้วทำไมเราไปดูถูกความรักคุณแม่ญาติลูกสาวผู้จัดการแม่บ้านแฟนเราดูถูกความรักเขาหรอเราไม่เห็นค่าความรักเขาหรอ
อืม
เขาต้องการจะผลักดันเขาช่วยเราอยู่นะ ถ้าจะประสบผลสำเร็จคือเราต้องให้ความร่วมมือกับ
อืม
ญาติและคุณหมอ
อืม
แฟนเธอเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เธอลุกขึ้นมาได้
ส่วนมากเลยส่วนสำคัญเลยค่ะ
แฟนนี่เป็นเพื่อนมาก่อนป่ะ
เป็นคนรู้จักเฉยๆค่ะรู้จักกันเมื่อประมาณ19 ปี10 ปีประมาณนี้นะคะนานแล้วแล้วก็มีการแลกไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปิ๊งปังกันนั่นแหละสมัยเด็กๆอะเนาะแต่ว่าเราก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตโมก็ไปแต่งงานจนโมเลิกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเมื่อโสดครั้งล่าสุดถึงได้กลับมาคุยกันอีกทีเขาก็ทักเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ได้มีโอกาสสานสัมพันธ์กันแล้วเขาช่วยเหลือเราด้านไหนมั่งทำให้เราฟื้นฟูขึ้นมาได้
ค่ะ เยอะ เยอะมากๆค่ะคือด้วยความที่เบิร์ตมีเพื่อนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว
อืม
เขาก็จะรู้วิธีว่าเขาควรที่จะอยู่ยังไงไม่จี้ตรงนี้ไม่บังคับตรงนั้นแต่คอยแบบ เอาคำพูดใส่เข้ามาในหูและให้เราคิดเอง
อืม
ใส่บ่อยๆเขาก็จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้แล้วมันจะเห็นผลดียังไงสุขภาพเธอจะดีนะอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็คือจะคอยอยู่เป็นเพื่อนแล้วโมจะบอกว่าตั้งแต่ตอนคบกันนะคะจนถึงวันนี้ เขายังไม่ทิ้งโมไปไหนเลยอะทั้งที่ในวันนั้นอะ
เราแย่มากเราแบบ
สภาพโมเหมือนแบบลูกหมาเปียกน้ำอะค่ะ
อืม
เหมือนแบบใครเก็บมันขึ้นมาจากน้ำแล้วไม่ไดขนให้มันก็ไม่รู้อะ
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่า เขาไม่ได้เข้ามาหวังอะไรเหมือนที่คนอื่นหวัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะโมก็เลยมีความรู้สึกว่าโมขอดูต่อโมจะขอดูต่อค่ะ
อืม ครับ
ล่าสุดวันเกิดพี่เอ
ค่ะ
ที่เธอไปแล้วมันกลายเป็นไวรัลที่คนแชร์กันเยอะๆเลยที่แกร้องไห้อันนี้คือความในใจที่เธอมีต่อเอสุภาชัย มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็เกิดจากการที่หนูถือกล่องสีแดงมาหาพี่มดดำแบบเมื่อกี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ก็คือนั่นแหละมันเกิดพี่เอซึ่งพี่เอมันเป็นคนที่กลัวเพราะตอนนี้มันมีหลานน้อยมันจะไม่ยอมให้ใครเข้าบ้านมันเยอะๆง่ายๆ
ใช่ อ่ะจริงๆแล้วก็ง่ายๆแหละโมกับพี่เอเนี่ยสนิทกันตั้งแต่โมเข้าวงการบันเทิงเลยแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันพี่เอก็รักโมกับคุณพ่อมากเวลาเรามีอะไรที่แบบว่า
เข้าวงการ
ต้องการขอความช่วยเหลือเราก็จะบอกผู้ใหญ่ที่แบบว่าเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เดือดร้อน
อืม อืม
เราจะไม่เอ่ยปากขอยืมคนที่แบบว่าเป็นดาราศิลปินนักแสดงหรือคนที่อายุใกล้ๆเราเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเดือดร้อนเหมือนเราเมื่อไหร่แล้วเขาก็อาจจะลำบากใจที่จะทวงเราเพราะฉะนั้นเราก็
อืม
ใครที่มีพอเหลือจะกินแล้วเนี่ยเราถึงจะเอ่ยปากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็บอกเลยว่าพี่อย่าเพิ่งทวงหนูนะคะไว้วันหนึ่งหนูมีเมื่อไหร่หนูให้แน่อะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าช่วงนั้นน่ะมันเจอทั้งเรื่องหลายเรื่องไอ้โมมันเจอทั้งเรื่องแบบว่าตัวเองเป็นเสาหลักของบ้าน
พ่อ
พ่อนางเป็นมะเร็ง
ใช
ตอนนั้นคือมันจะต้องเอาบ้านมันอ่ะ
่
มันบอกเคยถามอันนี้เคยอีโมมึงแล้วมันพี่หนูรู้ว่าเมื่อพ่อจะใกล้ๆเสียหนูรู้สึกว่าเอาพ่อมาไว้ที่บ้านถามทำไมอยากให้พ่อเปล่าพี่เงินที่จะจ่ายโรงพยาบาลหนูไม่มีพอที่จะจ่ายขนาดนั้น
ใช่
ก็เลยต้องเอาพ่อมาที่โรงพยาบาล
มันเยอะมากใช่
ตอนนั้นคือค่าใช้จ่ายมันไม่เหลือเลย หลังจากนั้นปุ๊บไอ้ช่วงวิกฤตทั้งหมดมันผ่านในชีวิตเนี่ย มันสอนอะไรแกบ้าง
โอ้โหมันมีแต่คำว่าขอบคุณนะคะกว่าจะผ่านมาวันนี้ได้โมมีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตนะไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนอ่ะสุดท้ายแล้วเราเป็นมานั่งสรุปกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมกูตายยากจังเลยวะแล้วแบบ มีแต่คำว่าขอบคุณว่าทุกอย่างทำให้เราเป็นเราในวันนี้เรามี mindset ที่เปลี่ยนไปกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆเรื่องร้ายมีเรื่องดีซ่อนอยู่แล้วเราไปเจอมุมนั้นในทุกๆเรื่องกับในทุกๆคนแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฟ้าหลังฝนเราลุงเราโคตรสวยงามเลยเราไม่เคยมีความสุขเท่านี้มาก่อนในชีวิตเลยอะทั้งๆที่แบบจริงๆมันน่าจะทรุดไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
นั่นแหละอันนี้ก็คือเรื่องที่คนถามแตงโมกันเยอะพอสมควร
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ในนามของ GMM25 ในนามของเชนในนามของ EFM ในนามของ GMM25 ตั้งแต่ยุคพี่ชอตบริหาร ไอโมมันอยู่กับพวกเรามาตลอดฮะเพราะตอนนั้นไอโมมันหมดสัญญา
กับช่องเจ็ด
กับทางช่อง 7เราก็น่าจะเป็นครอบครัวหนึ่งกับโมนี่แหละพวกเราทั้งหมด GMM25 พวกเรา A-Time Media พวกเรา EFM ขอทำเทป10 นาทีเนี้ย ไว้อะไรโมเนาะ นั่นแหละแค่นั้นแหละไปที่ดีๆ